เอาดิมานั่งตรงนี้จะกินอะไร นี่ ไง สวัสดีจ้า อ่ะกินไหมล่ะ ต้ม กินมักกะโรนีกันจ้า มักกะโรนีกุ้ง เวลาแม่ถามไม่กิน กินมักกะโรนีกันจ้ะทุกคน อร่อยไหมลูก นะ กินกุ้งไหม
ไม่
ต้ม ต้มด้วย อืม อร่อยนะ เปรี้ยวนะ เปรี้ยวป่ะ
เอออะไรนะ
คอลลาเจนนะ
คอลลาเจนอร่อย รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่
กินได้หน้าจ้ะ
คุณลองมาทายชื่อหมอจากอีโมจิกันว่าจะได้กี่คะแนนไปเริ่มกัน หมออันแรกหมอ หมออะไรอ่ะ หมอนักดาบเหรอ หมอ หมอฟัน หมออันต่อไปหมอเป็นขยายเหรอ หมออะไรวะ หมอดูเฮ้ย ต่อไปหมอกระโหลก หมอผีเฮ้ยได้ด้วยหมอ หมอนวดเฮ้ย หมอ หมอบ้านเฮ้ยได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มทำได้ไหม นี่คือพฤติกรรมที่เลวร้ายของคุณป้ามหาลัยที่พยายามสร้างเรื่องว่าเธอกำลังถูกกระทำที่จริงแล้วเธอนั่นแหละคือพายุข้างหลัง
บ๊ายบายจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดถูกใจให้ยายเฟื่องด้วยนะจ้าแล้วยายเฟื่องจะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆจ้าสวัสดีจ้า